สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆของวันศุกร์นะครับที่ เก้านะครับเดือนมิถุนายนครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางเชื่อมต่อ บี ที เอส สถานีสำโรงแล้วก็ เชื่อมไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลนะครับสถานีสำโรงเหมือนกันนะทุกคนก็ตอนนี้นะครับก็การเปิดให้บริการของสถานีรถไฟฟ้าสีเหลืองนี้ก็เปิดมาได้หนึ่งอาทิตย์หรือว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับทุกคนเราจะไปดูว่า มีอะไรที่อัปเดตแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเกี่ยวกับข้อมูลในการเปิดใช้บริการของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับทุกคน คนตัวสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้ายหรือว่าสถานีที่ยี่สิบสามนะครับซึ่งเขาบอกว่าหลังจากเปิดมาได้หนึ่งอาทิตย์นี้ครับก็ผลตอบรับดีมากๆครับนี่ครับซึ่งการเปิดให้บริการนะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สามเดือนมิถุนาครับทุกคนนี่ครับ เปิดบริการตั้งแต่ เก้านาฬิกานะครับจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันนะครับทุกคนนี่ครับ อันนี้เป็นทางเชื่อมต่อนะครับทุกคนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เป็นจุดเชื่อมต่อไปยัง บี ที เอส นะครับนี่ครับที่จะไปทางเคหะหรือว่าจะไปทางหมอชิดนี่ครับทุกคนก็วันนี้ครับผมพาทุกคนไปดูนะครับว่าบรรยากาศภายในนะครับหลังจากที่เปิดให้บริการได้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วครับ มีผู้ใช้บริการมากน้อยแค่ไหนครับทุกคนนี่ครับ ครับทุกคนอันนี้คือ แผนที่แผนผังของตัวสถานีนะครับมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานีนะครับซึ่งข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะทุกคนณตอนนี้ก็คือสถานีที่เปิดให้บริการทดลองให้ประชาชนนั่งฟรีครับก็ เริ่มตั้งแต่สำโรงตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่สำโรงนี่ครับ มาที่สถานี หัวหมากนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับหัวหมากนี่ครับแต่ว่านะครับทุกคนหลังจากวันที่สิบสองนะครับวันที่สิบสองนี้เขาจะเปิดให้ทดลองนะครับวิ่งนะครับ ไปจนถึงสถานีภาวนาครับสถานีรองสุดท้ายของตัวสถานีนะครับทุกคน ซึ่งตัวสถานีลาดพร้าวนี่ครับเขาไม่สามารถเปิดให้บริการได้ทันนะครับก็เพราะว่าทางขึ้นลงนะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีครับทุกคนนี่ครับวันที่สิบสองนะครับทุกคนก็ การทดลองวิ่งนะครับให้บริการฟรีก็จะเริ่มจากซอยภาวนาไอสถานีภาวนานี่ครับมาที่สำโรงนี่ครับทุกคนนี่ฮะแล้วก็อัปเดตนะครับก็ ขยายระยะเวลาในการเปิดนะครับจากเก้าโมงครับเป็นหกโมงเช้านะครับจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับในวันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนนะครับทุกคนก็ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับจะเปิดให้เต็มสถานีนะครับเริ่มตั้งแต่สถานีลาดพร้าวเลยครับทุกคนนี่ครับก็ไปจนถึงสถานีสำโรงนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับก็ถ้าใครอยากลองทดลองนั่งนะครับก็มาทดลองนั่งได้นะครับในวันที่สิบเก้านะครับเดือนมิถุนายนนี้ครับก็ขบวนแรกน่าจะเริ่มวันที่ประมาณสักสิบโมงเช้าครับซึ่งก็มีพลเอกประยุทธ์นะครับนายกรัฐมนตรีครับเป็นประธานในการทดลองนั่งนะครับทุกคนเนี่ย ทุกคนถ้าสมมติว่าหลังจากที่หมดระยะเวลาทดลองฟรีก็จะเป็นบัตรโดยสารเหมือนกับ บี ที เอส อย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งการทดลองก็จะมีระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนใช่ไหมฮะอ๋อนี่ครับขอบคุณมากครับ เป็นอันเดียวของกับ บี ที เอส
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคผมนึกว่าเป็นคล้ายๆกับของอ่าอ่า เอ็ม อาร์ ที ข้างล่างไม่ใช่ ครับขอบคุณมากนะครับ นี่ก็จะมี kiosk เป็นเครื่องออกบัตรโดยสารอัตโนมัตินะคนนะครับนี่ครับก็สะดวกสบายครับเพราะว่าระบบต่างๆเขาก็ใช้ระบบเดียวกับของ บี ที เอส เลยฮะนี่ครับทุกคน โอเคอันนี้คือครั้งแรกที่ผมมาครับคืออ่าบริการฟรีแต่ก็ต้องเสียเสียเสียตังค์ก็ไม่ใช่มันคือ
เดินทาง ตอนนี้ยังไม่เสียค่ะถึงสิ้นเดือน
แต่ก็ต้องใช้อ่า
ใช้บัตรเหมือนกันการแตะเข้า
ใช้บัตรกดเหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อเราต้องเลือกว่าจะไปไหนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคไปสุดที่สถานีหัวหมากใช่ไหมครับ
ตอนนี้หัวหมากค่ะ
อ่าผมไปลงที่สถานีอันนี้ดีกว่าครับที่มีอ่าลานจอดรถนะครับอะไรนะ
ลานจอดรถต้องเป็นสีเอี่ยมค่ะ
อ่าสีเอี่ยมครับใช่ครับโอเคกดไปก็จะได้บัตรโดยสารมาอย่างนี้เลยครับทุกคนนี่ครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ได้
ครับนี่ครับทุกคนก็ใช้บัตรนี้ครับไปแตะทางเข้าออกนะครับ บี ที เอส เลยครับนี่ครับทุกคนนี่ฮะ ครับทุกคนถ้าใครนะครับอยากจะมานั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองฟรีนะครับสายสีเหลืองที่ไร้คนขับนะครับก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับจนถึง สิ้นเดือนมิถุนายนนี้ครับทุกคนแล้วก็ภายในวันที่สิบสองนี้นะครับทุกคนมิถุนายนนี้ครับเขาก็จะขยายส่วนสถานีเปิดบริการนะครับตั้งแต่สถานีภาวนาเลยครับมาที่สำโรงเลยครับ ซึ่งจริงๆก็คือ เขาตั้งใจจะเปิดให้ครบสถานีครับแต่ว่าในสถานี ลาดพร้าวนะครับซึ่งเป็นสถานีต้นทางนะครับการก่อสร้างทางขึ้นลงนะครับยังไม่แล้วเสร็จครับซึ่ง ถ้าใครอยากจะมาทดลองนั่งฟรีทั้งสายก็ให้มาได้ภายในวันที่ในวันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนนี้ครับทุกคนก็จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายเลยครับทุกคนนี้ครับ การใช้บริการฟรีนะทุกคนก็ไม่ได้ว่าขึ้นฟรีแล้วว่าจะลงขึ้นลงสถานีไหนก็ได้นะทุกคนเพราะว่าบัตรนี้ครับเราก็ต้องแจ้งจุดหมายปลายทางว่าเราจะไปลงที่ไหนครับไม่ไม่ใช่ว่านั่งฟรีแล้วจะไปนั่งลงที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนนี้ครับอันนี้คือภายในตัวสถานีนะครับก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลงที่สถานีศรีเอี่ยมครับซึ่งผมอยากไปดูว่า ตัวสถานีศรีเอี่ยมนี่ครับเป็นสถานีที่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะมีทั้งลานจอดรถสำหรับ ผู้โดยสารหรือว่าประชาชนที่ต้องการจะฝากรถไว้แล้วก็เดินทางต่อโดยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ครับทุกคนก็ไปดูด้วยกันเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับที่กั้นนี่ครับระหว่างชานชาลากับ ตัวสถานีครับ ค่อนข้างที่จะสูงเป็นพิเศษครับซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับ มีความปลอดภัยสูงมากๆเลยครับทุกคนนี่ครับกัน เด็กหรือว่าเกิดอุบัติเหตุตกไปยังรางรถไฟครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับทุกคนจะมาให้ดูนะครับตัวรถไฟสายสีเหลืองนะครับกำลังวิ่งเข้าสู่ตัวชานชาลาของสถานีสำโรงครับทุกคนนี่ครับให้ดูครับนี่ฮะ เป็นรถไฟรางเบานะครับรางรางเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นรถไฟที่ไร้คนขับครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับว่าการนั่งรถไฟสายสีเหลืองครั้งแรกของผมนี่ครับจะเป็นยังไงครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ ว้าว คนนี้ครับ มาแล้วดูใหม่มากทุกคนดูใหม่ดูทันสมัยมากนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ นี่ครับให้ดูภายในตัวสถาตัวรถไฟนะครับอันนี้คือด้านหน้านะทุกคนนี่ครับด้านหน้าผมจะให้ดูแล้วก็อันนี้ให้ดูตัวภายในตัวสถานีนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เนี่ย ดูใหม่แล้วก็ดูทันสมัยมากครับทุกคน นี่ฮะจะดู วิวตรงหน้านะครับว่าทุกคนว่ามันจะมีความสวยงามแค่ไหนครับนี่ฮะ โอเคทุกคนก็จะมีจอทีวีเล็กๆนะบอกอ่าเรื่องความปลอดภัยนะครับทุกคนเห็นไหมฮะนี่ก็จะมีป้ายบอกว่า สถานีต่อไปคือสถานีอะไรครับทุกคนนี่ฮะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็รถไฟสายสีเหลืองก็ออกจากสถานีแล้วครับทุกคนจะให้ดูวิวด้านหน้านะครับทุกคนนี่ครับ
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารส่วนรวม รถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ยังคงแนะนำให้สวมหน้ากากขณะใช้บริการรถไฟฟ้า ตามข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, M R T Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health. Thank you for your cooperation.
ทุกคนอันนี้คือครั้งแรกของผมที่ได้มาทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นรถไฟรางเบาราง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 เดี่ยวนี่ครับทุกคน ข้อแตกต่างระหว่างรถไฟรางเดี่ยวกับรางคู่นะครับรู้สึกว่า อ่ามันจะไม่ค่อยนิ่มหรือไม่ smooth ครับทุกคนนี่ครับมันจะมีความอ่าเขาเรียกอะไรครับมันจะมีการแบบสะเทือนอยู่นิดนึงครับทุกคนถ้าเทียบกับ บี ที เอส แล้วครับมันค่อนข้างจะแตกต่างกันมากเลยครับ
สถานีต่อไป ศรีแบริ่ง Next station ศรีแบริ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดศรีลาซาล Next station ศรีลาซาล
โอเคครับทุกคนสถานีต่อไปก็คือสถานีศรีลาซานนะครับ ซึ่งสถานีทุกคนจะเป็นสถานีที่อยู่สูงที่สุดในรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตลอดทั้งสายนะครับ เพราะว่าตัวสถานีนะครับมัน ถูก พาดเกี่ยวกับทาง สายถนนทางด่วนนะครับ ทุกคนเลยครับ จะให้ดูนะครับว่าสูงแค่ไหนครับ
ศรีลาซาล ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside.
นี่ครับทุกคนสถานีศรีลาซานนี่ครับ
สถานีต่อไป ศรีเอี่ยม
อ่ามันจะลอดผ่านทางด่วนตรงนี้น่าจะเป็นทางด่วนบางนานะครับทุกคนเห็นไหมครับซึ่งทำให้มันตัวสถานีมันจะสูงกว่าสถานีอื่นโดย
Next station ศรีเอี่ยม
เป็นพิเศษเลยฮะทุกคนนี่ครับ
ศรีเอี่ยม ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่มีเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention! When you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train. Do not run or play on the platform. Thank you.
ก็โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีศรีเอี่ยมนะครับ ทุกคนซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับแล้วก็เป็นสถานีเดียวนะครับที่มีลานอาคารจอดรถนี่ครับทุกคนนี่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าอาคารจอดรถนะครับมีความจุนี่ครับมากน้อยแค่ไหนครับทุกคนนี่ฮะ ก็สถานีศรีเอี่ยมเป็นสถานีที่สิบเจ็ดนะครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็ให้ดูครับภายในบริเวณตรงรอบๆนี้ครับเห็นไหมครับการคืนพื้นที่หรือว่าการก่อสร้างนะครับปรับปรุงทัศนียภาพก็ยังไม่แล้วเสร็จครับทุกคนเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ คนการคืนตั๋วหรือว่าเวลาออกก็ใช้ระบบเดียวกับ บี ที เอส นะครับทุกคนก็เราก็สอดบัตรนี้ครับเข้าไปยังตู้ ทางออกนี่ครับทุกคนนี่ครับง่ายๆนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับแล้วก็ออกได้เลยครับนี่ครับนี่ฮะ ก็พอเราออกมานะทุกคนนี่ครับ ทางตรงนี้ก็จะเชื่อมกับที่อาคารลานจอดรถเลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับนี่ฮะ เดี๋ยวไปดูอาคารจอดรถนะครับว่า พร้อมให้บริการมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนนี่ครับ ทุกคนผมสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะทุกคนก็อาคารจอดรถนะครับทุกคนก็สามารถบรรจุนะครับจุรถที่จะมาจอดได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็ประมาณ สามพัน คันครับทุกคนแล้วก็ เขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาครับ แปดโมงเช้า จนถึงเวลา สามทุ่มนะครับของ ทุกวันครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับทุกคน เฉพาะเดือนนี้นะครับเดือนมิถุนายนนี้ครับให้ดูครับดูโอโถงมาก การจอดรถที่นี่ก็คือฟรีนะครับทุกคนไม่ได้เสียค่าบริการนะครับเฉพาะเดือนนี้นะครับซึ่งเป็นการทดลองให้บริการฟรีครับนี่ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับทุกคนเขาบอกว่าก็ให้ติดตามข่าวสารนะครับจากของทาง รถไฟฟ้ารฟภนะครับทุกคนว่าเขาจะมีมาตรการในการคิดค่าบริการในการจอดที่นี่มากน้อยแค่ไหนทุกคนนี่ครับเห็นครับโอ้โห นี่ครับมีลิฟต์โดยสารด้วยครับทุกคนดูใหญ่โตแล้วก็ดูโอโถงมากครับนี่ฮะทุกคนนี่ครับอาคารจอดรถซึ่งก็เชื่อมต่อไปยังตัวสถานีที่ จำหน่ายบัตรโดยสารเลยครับทุกคนนี่ฮะ แต่โดยรวมนะครับทุกคนก็สถานีสีเอี่ยมตรงนี้ก็ยังไม่ได้ เสร็จเรียบร้อย เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพราะว่ารอบๆบริเวณก็ยังมีการปรับพื้นที่แล้วก็มีการคืนพื้นที่แล้วก็มีการ ปรับ รอบๆรับให้ดูสวยงามอยู่ครับทุกคนนี่ครับเห็นเห็นไหมนี่ฮะ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับทุกคนนี่ฮะ อันนี้ครับทุกคนก็ ทางตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมไปยังวัดศรีเอี่ยมนะครับทุกคนนะครับก็เป็นสถานีที่ซึ่งสะดวกสบายนะครับทุกคนซึ่งใครที่จะเดินทางไปยังบางนาไปยังภาคตะวันออกของกรุงเทพมหานครอย่าง พัทยาชลบุรีครับก็สามารถจอดรถหรือว่าเดินทางจากที่นี่ได้เลยครับทุกคนนี่ครับก็เป็นสถานีที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตแล้วก็สะดวกสบายมากครับทุกคนนี่ครับอันนี้คือทางด่วนนะครับนี่ครับทุกคนนี่ครับทางด่วนเส้นบางนานะครับนี่ฮะ โอเคทุกคนผมสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือขณะที่เรานั่งอยู่ในรถไฟฟ้าข้างในนี่ครับในตัวรถไฟนี่ครับมันจะมีความสั่นความสะเทือนนะครับมันจะไม่นิ่มเหมือนนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส เพราะว่าก็คือมันเป็น เอกลักษณ์ของรถไฟรางรางรางเดี่ยวอยู่แล้วครับทุกคนซึ่งมันก็จะค่อมรางครับทุกคนทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเวลาวิ่งแล้วมันดูสั่นมันเหมือนเหมือนเรานั่งรถปิกอัพแต่ทุกคนถ้าเทียบก็คือรถเก๋งกับรถปิกอัพครับทุกคนรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยมันจะนุ่มเหมือนเรานั่งรถเก๋งนะครับทุกคนจะไม่ค่อยรู้สึกว่าถึงการสั่นสะเทือนแต่ว่าถ้าเป็นรถไฟสายสีเหลืองหรือรถไฟรางเดี่ยวนะครับมันจะมีความสั่นสะเทือนแล้วก็ไม่ค่อยนิ่มนะทุกคนซึ่งก็เป็นเรื่องปกติทุกคนถ้าเกิดใครมานั่งแล้วครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูสั่นๆมันดูเหมือนไม่ปลอดภัยไม่มั่นคงอันนั้นคืออ่าไม่ใช่ว่ามันไม่ปลอดภัยนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอ่าเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของอ่ารถไฟสายสีเหลืองครับซึ่งมันก็ ค่อมรางครับทำให้การ เดินทางมันก็จะมีความสั่นมีการกระแทกมีความเคลื่อนไหวไม่ค่อยนิ่งเรียบเหมือนรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับทุกคนนี่ครับ ก็โอเครถไฟฟ้ามาแล้วครับทุกคนตอนนี้คือรถไฟฟ้าวิ่ง บ่อยมากครับก็เราใช้เวลารอไม่นานครับประมาณแค่ไม่เกินห้านาทีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
รถไฟก็มาแล้วครับทุกคนนี่ครับ
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณขบวนกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณ Attention, when you hear the door closing sound, please stand back and wait for the next train. Do not
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างในตัวโดยสารนะครับ ว่ามีความสะอาดแล้วก็มี การ ตกแต่งที่นั่งแบบเหมือน บี ที เอส ไหมทุกคนแล้วก็ไปดูด้วยกันเลยครับ นะครับ อันนี้คือตัวภายในตัวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับทุกคน อ่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับที่นั่งจะไม่ค่อยเยอะนะทุกคนนี่ครับ จำนวนที่นั่งนะครับจะไม่เยอะส่วนมากก็คือเขาจะใช้พื้นที่ในการยืนซะมากกว่าครับทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ด้านหลังของรถไฟฟ้านะครับว่าให้ดูวิวด้านหลังของรถไฟนะครับนี่ครับขณะที่มันเคลื่อนออกจากตัวสถานีครับทุกคน
สถานีต่อไป ศรีอุดม Next station ศรีอุดม
นี่ครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สถานีสุดท้ายของการทดลองวิ่งรถนะครับก็คือสถานีหัวหมากครับทุกคนนี้ครับก็นี่ครับก็รถไฟอ่าขบวนนี้ก็จะเดินทางกลับไปยังสถานีสำโรงเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่ครับก็จะให้ดูครับนี่ครับสถานีหัวหมากซึ่งอ่าใน วันที่สิบสองนี้ครับทุกคนเขาก็จะขยายนะครับขยายสถานีเพิ่มไปจนถึงสถานีภาวนานะทุกคนซึ่งหลังจากที่เขาประเมินดูแล้วภายใน หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครับในการเปิดทดลองให้บริการนี้ครับก็ก็เห็นว่าผลตอบรับก็เป็นไปในทางที่ดีครับทำให้เขาจะขยายสถานีเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็จะขยายเวลาเปิดให้บริการนะครับจากปกติก็คือตอนนี้เขาเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับจนถึงเวลาสองทุ่มนะครับ เขาจะขยายเป็นเวลาตั้งแต่ หกนาฬิกาตอนเช้าจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มนะครับทุกคนก็ เวลาตรงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองครับทุกคนนี่ครับตัวสถานีตัวนี้ก็ออกจากตัว สถานีหัวหมากแล้วทุกคนนี่ครับนี่ฮะ ทุกคนตัวสถานีหัวหมากนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เป็นสถานีที่ดูค่อนข้างจะต่ำนะครับ เพราะว่ามันจะอ่าลอดผ่านตัวถนนนะครับ ตัวถนนน่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์นะครับทุกคนแล้วก็ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีรถไฟนะครับ สายตะวันออกครับของรฟทนะทุกคนนะครับผมจะให้ดูนะครับ เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ รถไฟสามสายนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นรถไฟ สายสีเหลืองครับทุกคนแล้วก็เป็นรถไฟ Airport Link ครับซึ่งวิ่งจากสถานีพญาไทนะครับ ไปยังสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นรถไฟของรฟทซึ่งเป็นรถไฟสายตะวันออกวิ่งจากน่าจะเป็นจากสถานี หัวลำโพงครับไปยัง จังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดปราจีนบุรีครับ ทุกคนนี่ฮะให้ดูครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมคาดว่านะทุกคนในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าที่พักอาศัยตรงนี้นะครับ ราคาก็น่าจะถีบตัวสูงขึ้นพอสมควรครับ เพราะว่า หนึ่งก็คือ การคมนาคมมันก็สะดวกสบายขึ้นครับ แล้วก็ สองก็คือ มีห้างร้านค้าทุกอย่างนะครับ เกิดขึ้นอีกเยอะครับในอนาคตก็ จะทำให้เส้นนี้ครับเส้นถนนตรงนี้ครับรถไฟสายสีเหลืองครับเป็นอีกทำเลหนึ่งที่ สำหรับใครที่อยากมองหานะครับที่พักอาศัยนะครับคอนโดมิเนียมหรูๆนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับตรงหน้าผมนี่ครับก็จะเป็นรถไฟฟ้า Airport Link นะครับซึ่งวิ่งจากพญาไทนี่ครับไปยังสนามบินสุวรรณภูมิครับซึ่งสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตรงนี้ก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link นะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับด้านล่างตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าของรฟทนะครับซึ่งเป็นรถไฟสายตะวันออกนะทุกคนก็ตรงสถานีก็ทำทางเชื่อมต่อลงไปยังตัวสถานีได้เลยครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ และก็สิ่งหนึ่งนะทุกคนตัวสถานีของรถไฟฟ้าหัวหมากตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่าจากตัวสถานีนี้ครับไปยังสถานีต่อไปนี้ครับที่จะไปทางบางกะปินี่ครับเขาต้องทำทางลอดผ่าน ใต้ รางรถไฟของ Airport Link ครับทำให้มันดูต่ำมากครับทุกคนซึ่ง สถานีที่ศรีลาซานนะครับแต่เป็นสถานีที่สูงมากครับเพราะว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้มันลอดผ่านตัวของ ทางด่วนยกระดับบางนาทุกคนนี้ครับซึ่งจะมีจุดที่สูงแล้วก็ที่ต่ำครับทุกคนนี้ฮะ โอเคทุกคนนี้ครับก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับสรุปนะครับก็คือจากการที่เขาประเมินนะครับการเปิดทดลองบริการฟรีได้ครบหนึ่งอาทิตย์แล้วครับทุกคนก็ เฉลี่ยนะครับทุกคนผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน หรือว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนนะครับประมาณนี้ครับต่อเที่ยวนะครับทุกคนต่อเที่ยวก็ถือว่าเยอะครับเป็น เป็นผลที่น่าพอใจครับ แล้วก็สถานีที่ผู้โดยสารใช้บริการมากที่สุดนะครับสามสถานีแรกก็คือมีสถานีสวนหลวงรเก้าครับ สถานีสำโรงแล้วก็สถานีหัวหมากนี่ครับทุกคนนี่ครับก็เป็นสามสถานีนะครับที่มีผู้บริการใช้มากที่สุดครับ แล้วก็เฉลี่ยก็คือประมาณวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนครับต่อเที่ยวหนึ่งครับทุกคนก็ถือว่าเยอะมากครับนี่ฮะทุกคน ราคานะครับหลังจากที่เราทดลองให้บริการแล้วครับ ก็ เราสามารถติดตามได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าราคาค่าโดยสารนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่ครับทุกคนนี่ฮะ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาทดลองแล้วก็สรุปนะครับมาสรุปการ ทดลองเปิดให้บริการฟรีสำหรับประชาชนทั่วไปนี้ครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีอะไรอัปเดตบ้างครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ครับทุกคนนี้ครับก็ คงต้องจบเพียงแค่นี้นะทุกคนก็หวังว่านะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนคงได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับสาระความรู้ความบันเทิงนะทุกคนอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องข้าวในดอก channel ด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ